สวัสดีค่ะเด็กๆและคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับบทเรียนเตรียมรับศีลมหาสนิทในบทเรียนที่ 7 หัวข้อเราสนทนากับพระเจ้าเมื่อเราภาวนาค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า พระบิดาและพระเยซูเจ้าทรงประทานพระจิตเจ้าให้เป็นผู้ช่วยเหลือเรา ซึ่งมีความสำคัญและมีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างมากนะคะ และเราก็จะต้องมีความกระตือรือร้นที่จะสวดภาวนาวอนขอความช่วยเหลือจากพระจิตเจ้าอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำให้เห็นว่าการสวดภาวนานั้นเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นสิ่งที่คริสตชนจะต้องปฏิบัติอย่างเข้าใจและตั้งใจนะคะ บทเรียนนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ความหมายและความสำคัญของการภาวนา เพื่อให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และจะได้สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ในพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 7 ถึง 11 มีบันทึกไว้ว่าจงขอเถิดแล้วท่านจะได้รับ จงแสวงหาเถิดแล้วท่านจะพบ จงเคาะประตูเถิดแล้วเขาจะเปิดประตูรับท่าน เพราะคนที่ขอย่อมได้รับ คนที่แสวงหาย่อมพบ คนที่เคาะประตูย่อมมีผู้เปิดประตูให้ ท่านใดที่ลูกขออาหารแล้วจะให้ก้อนหิน ถ้าลูกขอปลาท่านจะให้งูหรือ แม้แต่ท่านทั้งหลายที่เป็นคนชั่วก็ยังรู้จักให้ของดีๆแก่ลูก แล้วพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะไม่ประทานของดีๆแก่ผู้ที่ทูลขอพระองค์มากกว่านั้นหรือ ซึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ ก็ได้สอนเราในเรื่องของการภาวนาอย่างชัดเจนค่ะ การภาวนาคือการยกจิตใจขึ้นหาพระเจ้านะคะ พูดคุยสนทนากับพระองค์ มีเรื่องอะไรรู้สึกอย่างไรก็บอกให้กับพระองค์ได้รับรู้ค่ะ เหมือนกันกับที่เราพูดคุยกับพ่อแม่ของเรานะคะ หรือว่าพูดคุยกับคนที่เรารักแล้วก็ไว้วางใจค่ะ เราก็อยากที่จะบอกอยากที่จะเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราบ้างใช่ไหมล่ะคะ หรือแม้แต่เวลาที่เรามีปัญหา เราก็ต้องบอกเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ฟัง เพื่อที่จะให้ท่านนั้นรับรู้และสามารถช่วยเหลือเราได้ค่ะ เมื่อเราภาวนาเราต้องมีความไว้วางใจและเชื่อในความรักของพระเจ้าด้วยนะคะ ดังในพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ 21 ข้อที่ 22 ค่ะ ที่มีกล่าวไว้ว่า ทุกสิ่งที่ท่านจะอธิษฐานภาวนาวอนขอด้วยความเชื่อ ท่านก็จะได้รับ และควรภาวนาเหมือนในบทจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่ 1 บทที่ 5 ข้อที่ 14 ว่า ความมั่นใจของเราต่อพระองค์มีอยู่ว่า ถ้าเราวอนขอสิ่งใดที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์จะทรงฟัง เพราะมนุษย์มีความอ่อนแอ และเราไม่สามารถที่จะทำความดีได้ ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเหลือเราค่ะ พระเจ้าจึงทรงส่งพระผู้ช่วยเหลือมาช่วยเราเพื่อให้เรารู้ว่า เราควรขอสิ่งใดที่เกิดประโยชน์ต่อวิญญาณของเราและของผู้อื่นด้วยค่ะ การภาวนายังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเราให้เข้มแข็งมากขึ้นและยากที่จะถูกทำลายค่ะ ยิ่งเราสวดภาวนามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความสัมพันธ์กับพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ และการล่อลวงต่างๆในชีวิตปีศาจก็ไม่สามารถเอาชนะเราได้ค่ะ เพราะพระเจ้าจะช่วยเหลือเราอยู่เสมอ บทภาวนานะคะก็ได้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆค่ะ คือ 1. บทภาวนาที่พระศาสนาจักรกำหนด และ 2. บทภาวนาจากใจนั่นเองค่ะ บทภาวนาที่พระศาสนาจักรกำหนดนะคะ ก็อย่างเช่น บทข้าแต่พระบิดา บทวันทามารี บทพระสิริรุ่งโรจน์นะคะ อันนี้เป็นต้นค่ะ และบทภาวนาจากใจคือการภาวนาออกมาจากความรู้สึกของเราเอง เป็นการแต่งขึ้นมาจากใจจากความรู้สึกของเรา ซึ่งมีหลายจุดประสงค์ คือนมัสการสรรเสริญ วอนขอการอภัยโทษ ขอบพระคุณ และอ้อนวอนค่ะ
จากบทเรียนในวันนี้นะคะครูรักมีบทเพลงเพลงหนึ่งมานำเสนอให้กับเรานะคะที่จะนำเราให้สรรเสริญและขอบคุณความรักของพระเจ้าในสิ่งดีงามต่างๆที่พระองค์ประทานให้กับเรานะคะขอโทษพระองค์หากเราได้ทำสิ่งใดผิดพลาดต่อพระเจ้าและก็ต่อเพื่อนมนุษย์ที่อยู่รอบข้างเรานะคะและวอนขอพระพรต่างๆที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเพลงและร้องไปพร้อมๆกันเลยนะคะกับบทเพลงที่มีชื่อว่าภาวนาค่ะ
สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญพระในยามเช้าสรรเสริญพระในยามค่ำสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญพระทุกเวลา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพระในยามเช้าขอบคุณพระในยามค่ำขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณพระทุกเวลา วอนขอ วอนขอ วอนขอพระในยามเช้าวอนขอพระในยามค่ำวอนขอ วอนขอ วอนขอพระทุกเวลา ขอโทษขอโทษขอโทษพระในยามเช้าขอโทษพระในยามค่ำขอโทษขอโทษขอโทษพระทุกเวลา
วันนี้นะคะเราก็ได้ไปเรียนรู้เนื้อหานะคะในบทเรียนที่ 7 ในหัวข้อว่าเราสนทนากับพระเจ้าเมื่อเราภาวนา ครูนิกาขอสรุปเนื้อหานะคะสั้นๆง่ายๆนะคะเป็น3ข้อนะเพื่อจะได้ง่ายต่อการจดจำนะคะข้อที่ 1 การภาวนาคือการยกจิตใจขึ้นหาพระเจ้าพูดคุยสนทนากับพระองค์ ข้อที่ 2 เมื่อเราภาวนาเราจะต้องมีความวางใจไว้ใจและเชื่อในความรักของพระเจ้าและพระจิตเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเหลือเราในการภาวนา และข้อที่ 3 นะคะ การภาวนาเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเราให้เข้มแข็งและช่วยทำให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ครูนิกาขอฝากนะคะให้น้องๆจะได้สวดภาวนาพูดคุยกับพระเจ้านะคะในทุกๆวันโดยเริ่มตั้งแต่เวลาเช้าเมื่อเราตื่นนอนตลอดจนกิจกรรมต่างๆที่เราปฏิบัติตลอดทั้งวันจนถึงเวลาที่เราจะเข้านอนตอนกลางคืนนะคะและอย่าลืมที่จะเชิญชวนนะบุคคลในครอบครัวของเราไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่ๆน้องๆคนที่อยู่ในบ้านของเราจะได้สวดภาวนาร่วมกันเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับพระเจ้าให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูนิกาต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันในบทเรียนหน้านะคะสวัสดีค่ะ